มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว เที่ยงมาแล้วเที่ยงมาแล้ว เดือนสี่เดือนห้ามาพอดี บรรยากาศมันก็ร้อนเนาะ เที่ยงแล้วก็บ่มีแนวอยู่แนวกิน ได้เห็นแต่สระนี่ตั่ว หากินง่ายว่าเถาะไป เหลียวเห็นสระแล้วแล้วก็เบิ่งกันน่า หาปลามาปิ้งกับตำบักหุ่งเบิ่งจักบาทกันน่ะ ด่างก็ยุ่งพอด่างนั่นล่ะ อื้อ ในสระนี่ก็ปลาหลาย พ่อใหญ่สระปล่อย มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่ว่าเถาะไป มีแต่ปลาไฮโซ บ่ว่าสิเป็นปลาวาฬ ปลาโลมา ปลาฉลาม มันก็พอได้กินแหน่อยู่ พอได้แก้ขัดอยู่ คิดว่าสิได้หลายอยู่ล่ะมั้ง อื้อ ใส่ด่างแล้วแล้วก็ไล่หั้นตั่ว ซวดซวดพู้นแหล้ว เทิงมุดเทิงว่าย แต่ว่านี่ปลาหลายคัก จั่งใดก็เต็มด่าง อื้อ เหลียวเบิ่งแล้ว ผู้ท่ากินก็ท่ากิน ผู้หาก็หา หิวข้าวก็หิว เทิงฟ้อนเทิงไล่นั่นล่ะ อ้อมสระอยู่นั่นล่ะ เป็ดก็มีหากบ่อยาก อยากกินปลา ยามนี้มันก็ยาม อื้อ ขวยกุดจี่ก็มี ปลาก็ไข่พอดี คือสิแซ่บ อื้อ ใส่ด่างมาก็ปิ้งหอมหอมกับตำบักหุ่ง ตำบักม่วงจั่งซี้ ได้เวลาเที่ยงมาพอดีเนาะ ปลาก็หลายเติบอยู่เดะสระนี่ ย่างไล่ปลาอยู่บ่ระมัดระวังนี่ โอ้ย ปลาโลมาแล่นตำจุกพู้นแหล้ว งูเหลือมนี่ ปาสิเว้านี่ตัวน้อยกว่าปลางูเหลือมน่ะ งูเหลือมแล่นลงสระจั่งซี้นี่ติ ปลากินเลย พอใส่แล้วแล้วก็ยามกลับมาล่ะบ่ทันพอคาวดอก คิดว่า กางด่างบ่ทันได้สุดอยู่ เต็มจั่งใดก็เต็มคิดว่า ผู้ดังไฟอยู่ดังหมดสองสามรอบแล้ว ทันได้กู้ด่างอยู่ เร็วเร็วแหน่เร็วเร็วแหน่หิวข้าวแล้ว อื้อ พู้นน่ะปลาก็เต้นโด่งเด่งโด่งเด่งข้ามหัวอยู่ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเรา วิถีชีวิตของคนอีสาน บ่ได้ไปซื้อกินคือในเมืองในตลาดเดะ บ่ได้มีคนหาไว้ท่า หาไว้ท่าเสวยบ่มี เฮ็ดเวียกเมื่อยเมื่อยมาเสียหญ้าอ้อยหญ้ามันมา เที่ยงปั๊บก็ต้องมาหากินปั๊บ นี่ล่ะวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเรา คาแต่เว้าอยู่หั้นล่ะ หิวแล้วหิวแล้ว ได้หลายบ่ได้หลายบ่ โอ้ย มีแต่เว้าเนาะบักห่านี่ กูหำเปียกหมดแล้ว มารับมารับ เพี้ยสี่ห้าตัวก็เอาเท่านั้นล่ะ เดี๋ยวเอารอบใหม่รอบใหม่ เอาไปปิ้งก่อนรอบนี้ เร็วเร็วหนาวแล้วหนาว.